รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยนักเก็ตไก่ CP ยอดขายอันดับหนึ่งรสชาติใหม่ double cheese และ spicy
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกท่านกำลังอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการนี้พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับวันนี้ผมและทีมงานเนี่ยเดินทางมาที่ซอยปฏิพัฒน์ 15 นะครับมาหาคุณแม่ท่านหนึ่งครับวัย 48 ปีโดยเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยถูกเขียนมาโดยลูกสาวคนโตของเขาซึ่งลูกสาวคนโตเนี่ยนะครับป่วยเป็นจิตเวชแล้วก็บกพร่องทางสติปัญญาด้วยนะครับคุณแม่ท่านนี้ต้องทำงานหนักมากๆครับเพื่อรับผิดชอบคนในครอบครัวแถมอีกอย่างหนึ่งคือคุณแม่ท่านนี้เป็นชาวพม่าครับแต่ว่าครอบครัวทุกคนเนี่ยเป็นชาวไทยนะครับส่วนหลานทั้งสองคนนะครับยังถูกแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคสมาธิสั้นลำพังค้าขายเนี่ยนะครับรายได้ก็ไม่พออะไรที่สามารถทำได้เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวก็ทำหมดช่วงเปิดเทอมก็จะไปส่งนักเรียนตอนเช้าแล้วกลับมาขายของต่อครับชีวิตลำบากมากๆครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของน้างามหรือคุณแม่ยูโยได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้างามปะครับ
ใช่ค่ะ
น้างามท็อปเองครับ
จ้า
จากรายการขอเพียงแค่เขียนมาครับน้างาม
ค่ะพี่ขาโทษนะ
โอ้ย อันนี้นั่งได้ใช่ไหมฮะ
หน้าได้ค่ะค่ะนั่งเลยค่ะ
ขออนุญาตนั่งคุยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคงยาวเลย
ค่ะ
น้างามรู้ไหมว่าท็อปกับทีมงานจะมาเนี่ย
ก็เจนนี่บอกหนูอยู่ค่ะ
เจนนี่ค
ลูกสาวคนโตค่ะ
ือคนที่เขียนเรื่องมาบอกทางรายการเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
คนนี้แหละใช่ไหมฮะที่ป่วยเป็นจิตเวชด้วยแล้วก็มีความบกพร่องทางสติปัญญา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาเห็นหนูเครียดหลายวันแล้วเห็นหนูน่าร้องไห้ทุกวันถามว่าแม่เป็นอะไร
เห็นว่าแม่ ลำบากค่ะ เจ้าหนี้อะค่ะเขาแบบทวงเงินแม่แล้วแม่เครียดแม่ร้องไห้ น้ำตาเห็นน้ำตาแม่ไหลออกมาหนูก็สงสารแม่อะค่ะ หนูดูรายการค่ะ หนูก็เลยเขียนไป อยากจะให้แบบมาช่วยเหลือแม่หนู
คือผมทราบมาจากทีมงานว่าน้างามเนี่ยทำหลายอย่างมากเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่าครับน้างามขายแบบนี้ทุกวันไหมครับ
ไม่ทุกวันค่ะวันไหนที่ไม่ได้ไปโรงเรียนหลานจะเอาตัวนี้มาขาย
ปกติขายอะไรบ้างครับแบบนี้ทุกวันเลยไหมหรือว่าเปลี่ยนไป
ก็จะมีแตงกวามะเขือมีรังไข่แล้วก็มีปลาส้มค่ะ
โอ้
แล้วหนูก็จะรับไข่มาล้างไข่ไข่อ่อนค่ะ
โอเค แล้วเขาไปทำอะไรกินกันนะฮะ
เอามาต้มยำใส่ไก่มันก็ทำได้หลายอย่างค่ะ
แล้วก็มีไข่ไก่เป็นตัว
ค่ะ
แล้วก็ขนมจีนแป้งหมักวันหนึ่งสมมติขายหมดเลยได้กำไรเท่าไหร่ฮะ
200 กว่าบาท300
ถ้าเกิดว่าขายหมดนะ
ค่ะอย่างนี้มันก็ได้ถุงละ10 บาท
ขนมจีน
5 บาท
ก็เวลาขาดเหลือก็อะไรเงินทองก็หยิบยืมช่วยกันนะคะก็เห็นใจเขาคือเขาขยันแต่มันก็ทำมันก็ได้น้อยไม่พอเลี้ยงครอบครัวเขาก็มีขนมจีนมั่งไก่มั่งปลาตัวเล็กมั่งก็แล้วแต่อันไหนที่มันถูกทุนมันน้อยก็ไม่แพงมากเขาก็เอาใจซื้อตัวนั้นมาขายค่ะ
ที่นางงามเอามาขายนางงามไปรับมาจากที่ไหน
หนูไปเอามาจากตลาดมหานา
ไปกี่โมงครับ
หนูไปแต่ตี 5:30
แปลว่าตั้งร้านอย่างนี้ตั้งแต่กี่โมงครับ
6 โมงก็คือเสร็จแล้วค่ะ
ขายถึงกี่โมงครับ
สัก10 โมง11 โมงก็คือคนน้อยแล้วก็คือหนูจะเก็บไว้ถ้าเกิดยังไม่หมด
ครับ
ตอนเย็นก็เอามาตั้งอีกทีหนึ่ง
เอาตอนเย็นเอามาตั้งอีกทีนึงขายถึงกี่โมงครับ
เอามาตั้งอีกรอบนึง 6 โมงเย็นหนูก็เก็บแล้วค่ะ
ค่าที่ที่ขายตรงนี้นะครับเขาคิดยังไงครับ
พี่เจ้าของบ้านเขาใจดีเขาก็เลยเห็นว่าเลี้ยงหลาน2 คนเขาก็เลยไม่อยากเก็บ
หมอก็ไม่ได้ใจดีอะไรเท่าไหร่นะแต่เห็นว่าก็ช่วยเหลือกันไปมีอะไรก็ช่วยกันไปปกติตาต้องเก็บ20 บาทก็เห็นใจกันอ่ะคนทำมาหากินมีเงินก็ได้เก็บไว้กินไว้ใช้ในวันข้างหน้าต่อไปอะไรเงี้ย
นอกจากค้าขายครับนางงามทำอะไรอีก
เขาให้จ้างไปซื้ออะไรแล้วหนูก็จะวิ่งไปซื้อให้เขาไปตลาดจ่ายตลาดให้เขาหรือไปเปลี่ยนแก๊สเวลาแก๊สเขาหมดอย่างเงี้ยเขาก็เปลี่ยนแก๊สทางแก๊สเล็กค่ะ
เปลี่ยนแก๊สเหรอครับ ได้เงินเท่าไหร่ฮะ
ถังละ40 บาท
วันหนึ่งมีประมาณสักกี่เจ้าที่ใช้เรา
ก็บางทีก็ถังเดียววันนี้ก็2 ถัง
คือแก๊สเขาไม่ได้หมดทุกวันนะเนอะ
ไม่ค่ะก็ขายให้จ้างไปไหนก็คือไปซื้อยานี่ไงอย่างพี่เขานั่งอยู่เนี่ยเขาจะจ้างไปซื้อยา
มีอีกไหมฮะ
มีค่ะจ่ายตลาดให้เขาช่วงเช้า
เอ้าเราต้องไปตลาดอยู่แล้วด้วย
ไม่ตลาดนี่คือซื้อคนละตลาดค่ะตลาดที่พี่คนที่จ้างหนูประจำนี่คือตลาดบางซื่อเขาจะจ้างไปเอาของพวกหมูไก่
อ๋อ อ๋อ
ผักเผือกที่เขาทำขายกับข้าวชนิดค่ะ
ทุกวันไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
แล้วแต่เขาไม่อยากไปก็คือเขาจะจ้างหนูไปช่วงเปิดเทอมนี่คือได้ส่งนักเรียน1 คนพอได้คัน
มีรายได้เพิ่มอีกทางและไปส่งนักเรียนที่ฟังนางงามมาคือใครจ้างทำอะไรทำหมด
ใช่ค่ะ ทำค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือไม่ได้มีทุกวันใครไหว้วานก็ถึงจะมีรายได้
ใช่ค่ะ
พอเขาไปส่งเด็กนักเรียนเสร็จเขาก็จะรับของมาขายเขาจะรับจ้างทุกอย่างบางทีก็เติมแก๊สบ้างเขาจะไม่อยู่นิ่งคือเขาไม่มีเวลาว่างเลยเพราะคนขยันคนทำมาหากิน
รู้จักน้างามน้างามอยู่ที่นี่มาตั้งแต่หนูเล็กเลยค่ะบางทีก็จ้างให้ไปซื้อของมั่งไปส่งลูกชายมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้างามเป็นคนดีค่ะไว้ใจได้นิสัยเขาโอเคมากไม่มีว่าใครไม่มียุ่งอะไรกับใคร
ขออนุญาตถามนิดนึงครับพอดีเห็นเขียนมาทางรายการเนี่ยบอกว่าน้างามเนี่ยเป็นคนพม่า
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่ช่วยเหลือก็คนในชุมชน
มีแต่คนไทยคนในชุมชนคนไทยทั้งนั้นเลย
น้างามอยู่ไทยมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปี36ค่ะ
29 ปี
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ชุมชนนี้มาตลอดเลยไหมครับหรือว่า
อยู่นี่มาตลอดไม่เคยย้ายไปไหนค่ะอยู่มาตั้งแต่ไม่มีลูกจนลูกโตเป็นสาวหมดแล้วค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมา ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดย บริษัท ซีพี รีเทลลิ้งค์ จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้
แล้ววันไหนถ้าเกิดนางงามไม่ได้ขายของอะครับ
ไม่ได้ขายทุกวันค่ะไปโรงเรียนหลานเข้ามาไปต้องไปส่งแล้วอยู่กับเขาเลยไปส่งนักเรียนแล้วก็ต้องอยู่กับเขาที่นั่นเลยจนกว่าเขาจะเลิกก็ต้องไปทำกิจกรรมกับเขาเข้ามาปีสมาธินี่ไม่นิ่งค่ะเขาให้ผู้ความปรากฏเลยเขามีกิจกรรมอะไรก็คือเราก็พาเขาไปทำ
ทำ โรงเรียนที่เข้าไปเนี่ยเป็นโรงเรียนพิเศษสำหรับเด็กสมาธิสั้นอยู่แล้วถูกไหมครับ
พิเศษใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งไปเรียนกี่วัน
ขอให้มาได้3 วัน
แปลว่า1อาทิตย์จะมีมากสุดในการค้าขายเพื่อหารายได้มา4วัน
ค่ะ
ซึ่งวันละเกือบ 200-300 บาทสัปดาห์หนึ่งได้ประมาณสักกี่บาท
สักพันกว่า
1,000 กว่าบาท
ก็เงินที่หาได้มาก็คือวันที่ไม่ได้ไปไม่ได้ขายของก็คือเอาจากคนนี้มาใช้
อ๋อเพราะว่าลืมพูดไปทุกว่าที่บ้านนี้มีอยู่กันทั้งหมด6 คนใช่ไหมที่เขียนเข้ามาบอกมี6 คนเริ่มจากนางงามก่อน
6 คนค่ะ 6คน 6 คน มี
สามี
ค่ะ
แล้วก็ลูกสาวคนโต
ค่ะคนเล็ก
คนเล็ก
หลานคนโต
หลานคนโต
หลานคนเล็ก
อ๋อโอเค6 คน 1,000 กว่าบาทต่อสัปดาห์แล้ว6ชีวิตเนาะที่ต้องใช้
6 คนค่ะ 6 ชีวิตใช่ค่ะ
มันพอไหม
ไม่พอหรอกค่ะแต่มันก็ต้องพอ
ลำบากอยู่ค่ะ ตั้งแต่เด็กค่ะ พ่อก็ทำงานปั่นรถรับคนได้ทีละ2 บาทอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ต้องรับจ้างเขาจ้างอะไรก็ไป ก็เห็นพ่อแม่ลำบาก ก็ไม่อยากให้เขาลำบาก อยากช่วย ก็ทำงานมาตั้งแต่อายุประมาณ10 15ค่ะ ทำพาร์ทไทม์อยากเอามาให้เขานี่แหละค่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อเจเจลก็ไปทำงานก่อสร้างช่วยอีกนิดนึงช่วยจ่ายค่าเช่าบ้านครึ่งนึงจากค่าเช่าบ้าน 3,000 นึงเขาก็ช่วยออก 1,500
ทำไมถึงเรียกว่าพ่อจีเจลทำไม
พ่อเจเจลกับหนูก็คือแยกกันมาตั้ง8 ปีแล้วค่ะแต่ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่
คือเลิกกันแล้วอะครับ
เลิกกันแล้วอยู่เพื่อลูกเพื่อหลาน
แล้วเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนี่คือเราคุยกันปกติเป็นแบบ
คุยกันปกติ
ไม่รู้สึกอึดอัดหรือไม่อะไร
ปกติเขาคือเขาถ้าเกิดเขาอยู่ในบ้านแล้วหนูจะมาอยู่เขานอนแบบนี้
จะเจอกันต่อเมื่อ
ตอนเย็น
ตอนเย็น
ค่ะ
นอน
ค่ะ
นี่แน่ไม่ได้นอนใกล้กันอยู่แล้ว
ไม่ค่ะคนละฝั่ง คนละฝั่งค่ะ
คือเลิกกันแล้วครับผมเลิกกันแล้วแต่ว่าก็ยังอยู่ด้วยกันนี่แหละครับแต่ต่างคนต่างแบบว่าก็ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นจับกันทำก่อสร้างมั่งทำอะไรมั่งแล้วแต่เขาจะให้ไปทำอาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลูกสาวคนโตเนี่ยบกพร่องทางสติปัญญาแล้วก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชด้วยปกติแล้วเขาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระอะไรได้บ้างไหมครับ
หนูจะขอให้เขามาอยู่กับลูกเขาเพื่อที่หนูจะไม่ได้มาขายของแบบนี้
แล้วปกติเขาทำอะไรครับ
เขาไม่ค่อยอยู่ที่นี่เขาจะหนีออกจากบ้านแบบไปเรื่อยเปื่อยของเขาอ่ะไปแล้วก็กลับมาเอาหลามให้หนู
หนูไม่รู้เลยว่าหนูชอบหนีออกจากบ้านหนีไปอย่างเงี้ยคือหนีไปแล้วกลับไม่ได้อย่างเงี้ยพ่อแม่ก็ต้องไปตามหาต้องเหมารถไปตามไปแล้วก็กลับไม่ได้หนูติดต่อกลับมาหาแม่
แสดงว่าหลานสองคนเนี่ยคือเป็นของลูกสาวคนโตเนี่ยคือ
อุ้มท้องกลับมา คนโตทั้งคู่ค่ะ
พ่อของหลาน
ไอ้คนเล็กหนูเคยเห็นแต่คนโตหนูไม่เคยเห็น
ลูกสาวคนโตของน้องงามเนี่ยออกจากบ้านไปเนี่ย
ค่ะ
ไปท้องแล้วหลานสองคนนี้คนโตชื่ออะไรนะครับ
เข้ามา
เข้ามาคนอีกคนหนึ่งชื่อ
ล้างข้าว
ล้างข้าวเข้ามากับล้างข้าวเนี่ยลูกสาวคนโตเจนนี่ใช่ไหมครับเจนนี่เนี่ยได้ช่วยเลี้ยงไหมหรือว่าทั้งหมดทั้งมวลเราเลี้ยง
ค่ะเจนนี่ นี่คือข้าวหมากเขาไม่ได้ช่วยเรียนค่ะแต่ไอ้ล้างข้าวเนี่ยเขาเอาไปเลี้ยงมั่ง
เอาไปเลี้ยงมั่งคือเอาไปเลี้ยงที่ไหนฮะ
เอาไปอยู่กับสามีเขา
แปลว่าสามีคนที่สองเนี่ยยังอยู่ไหม
ยังอยู่ค่ะหนูไม่ให้เข้ามาที่นี่
ทำไมอะฮะ
มาแล้วมันชอบมาทะเลาะกับพวกหนู
คนโตเหมือนแบบว่าเขาไม่ค่อยส่วนประกอบอะพี่บอกตรงๆเขาเอาภาระมาให้นางงามสองคนคือลูกสองคนเลยเป็ดเสร็จก็อยู่ที่นางงามคนเดียวบอกตรงๆนะนางงามแบกรับภาระหลายอย่าง
หนูแบบคุมสติไม่ได้หนูเคยไปสมัครงานแล้วหนูทำไม่ได้กินยาตลอดเวลาถ้าไม่ได้กินยาจะเครียดค่ะเวลาเราโมโหอย่างเงี้ยเราคุมสติอารมณ์ไม่ได้ระงับแบบอารมณ์ไม่ได้เราจะ คลั่งอย่างเงี้ยแบบโวยวายอย่างเงี้ยคุณหมอเขาบอกว่าหนูเป็นผู้ป่วยจิตเวชหนูควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ค่ะเขาออกบัตรคนพิการให้หนูพิการประเภท5ทางด้านสติปัญญา
ก็หลานทั้งสองคนก็คงแสงคงจะได้แม่เขาแหละงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไม่นิ่งก็เลยพาไปตรวจ
แล้วสรุปมีความผิดปกติทางสมาธิ
ทั้งคู่ค่ะ ค่ะสมาธิไม่นิ่ง
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยคือในครอบครัวเนี่ยมีแนวโน้มจะไม่ปกติอีก2คนด้วย
อีกสองคน
อันนี้คือห้องเมื่อกี้ก่อนเข้ามาก็เจอหลานและ2คน
สองคน
ผมใช้คำว่าควบคุมไม่ได้หรือถ้าจะควบคุมได้คือนางงามบอกว่าฟังนางงามคนเดียว
ค่ะหลานเขาไม่ค่อยเอาตากับแม่เขา
ปัญหาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะคือมีหนี้อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นบาท
ค่ะ
มันเกิดหนี้ตรงนี้ยังไงครับ
หนูขายลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่ให้หนูมา2 กล่อง
2กล่องกล่องละกี่บาทครับ
45,000ค่ะ
2กล่องเท่ากับ 90,000
90,000แต่เขาก็คิดดอก 2,000 92,000หนูก็ต้องจ่าย
ถ้าเราขายหมด 92,000 เราจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่ครับ
100,000ค่ะละ
ถ้าเราขายหมดอ่ะเราจะได้ 8,000 เดือนนั้นเราจะมีเงินใช้
ค่ะ
8,000 คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีหนี้เป็น
ค่ะ
7-8 หมื่นบาท
ตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งพ่อจะเจอไม่ทำอะไรเลยเกือบ2 ปีก็ว่าได้ไอ้ที่ผ่านมาหลายหลายปีมาคือหนูเป็นคนรับผิดชอบอยู่คนเดียวมาตลอด
คือลูกก็เป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผัวก็ไม่ค่อยช่วยเหลือ จะทำมาหากินก็ไม่ได้ เวลาหลานเรียนหนังสือก็ต้องไปนั่งเฝ้า ลูกสาวเขาอะทิ้งเอาไว้ก็ไปที่อื่น คือไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยู่กับลูก
ก่อนหน้านี้ผมก็ว่างงานมา2 ปี เพิ่งจะเริ่มมีงานนี่แหละครับผมไปอยู่บ้านก็ขายพวกน้ำพวกอะไรมั่งไงครับตามล้อพ่วงนะครับก็ตอนนั้นไปอยู่บ้านนอกก็ไม่ได้มาช่วยทางนี้ครับ
ก็เลยดึงจากขายลอตเตอรี่ที่เขามาให้หนูหมุนมา ก็คือหนูก็มาจ่ายค่าเช่าบ้านมั่ง ค่าอยู่ค่ากินของลูกของหลาน ค่าของเจเจียว
ค่าเทอมน้องเจลเนี่ย
17,000ค่ะ
17,000เนี่ย1 ปีเสียกี่เทอมครับ
2 เทอมค่ะ
ปีหนึ่งอะ34,000แน่นอน
ค่ะ
น้องเจลเรียนจบอะไรครับ
ปวสค่ะ
ก็ไม่อยาก อยู่แบบนี้อะค่ะ อยากมีการศึกษาอยู่แล้วก็อยากมีงานดีๆทำขึ้นไปอีกอะความฝันอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ตัวเองเรียนให้จบปริญญาค่ะ <laughs> อยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจอะค่ะ ถ้ามีดีกว่านี้หนูก็จะพาครอบครัวค่ะ ไปอยู่กับหนูด้วย แล้วก็อยากให้เขาได้เจออะไรสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่านี้ด้วย
น้องเจลทำงานยังครับทำงานแล้ว
ทำงาน ทำแล้วค่ะเจเจลให้หนูมา10,000เขาก็ไม่พอใช้อยู่แล้ว แต่เขาก็ดึงกลับมาหาหนูมั่ง
ตอนนี้น้องได้เงินเดือนเท่าไหร่
เขาบอกหนูว่าเมื่อเดือนที่แล้วออก13,000
ให้แม่10,000
ให้10,000
เท่ากับน้องเหลือ 3,000แม่รู้ใช่ไหมว่า
ค่ะ
3,000 มันไม่พอ
เขาไม่พอหรอก
ก็ หนูก็พยายามใช้พอค่ะ กินวันประมาณ2 รอบ บางวันก็ไม่ได้หยิบมาใช้บางที หนูก็เอามาม่าที่บ้านไปด้วย ไม่อยากใช้เงินเยอะค่ะ หนูอยากช่วยแม่ หนูทำโอทีด้วยก็ได้ประมาณ13,000ก็ให้เขาไป10,000ให้เขาใช้หนี้อะ
หนี้เนี่ยมันเกิดจากการลอตเตอรี่2กล่องนั้นมาขายแล้วเราไม่ได้คืนทุนเขาถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เงินของนางงามคือหมุนในครอบครัวเงินของน้องเจลคือใช้หนี้
ใช่ค่ะ เอามาใช้หนี้เหนื่อยค่ะ สงสารลูกด้วยแหละสงสารมันเอามันมาตั้ง10,000แล้วมันแทบจะไม่เหลือใช้ ลูกก็ลูกไม่ใช่ลูกเขาแค่เป็นหลาน แต่ก็ต้องมาช่วย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉัน
ปัญหาหลักๆเลยลูกสาวคนโต
ใช่ค่ะ
และสิ่งที่ตามมาก็คือหลานอีก2คน
ค่ะ
เป็นปากท้องที่เพิ่มมาในครอบครัวหาเงินได้เท่าเดิมปากท้องเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเยอะ
มันก็ออกไปหมดผมขอเสียมารยาทหาตรงนี้ตอนนี้คือลูกสาวคนโตคุมกำเนิดเรียบร้อยยังครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อีกอันหนึ่งที่อดถามไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าผมเป็นนางงามก็ผมก็คงก็ต้องเป็นห่วงคืออนาคตของหลาน2คน
ที่แรกก็คิดเหมือนกันว่าจะเอาไงชีวิตถ้าเกิดไม่มีหนูเราจะอยู่กันแบบไหนหนูก็ต้องสู้ต่อถ้าเกิดไม่มีหนูเด็กสองคนอยู่ไม่รอดแน่ หนูก็เลยกลับฟันสู้ต่อ
แม่ต้องรับภาระก็ทั้งบ้านนะคะเขาเป็นเสาหลักอยู่แล้วค่ะสงสารแม่อยากช่วยเขาค่ะ แล้วก็ หนูรักเขามาก ถ้ามีโอกาสทำอะไรก็ แล้วแต่ ถ้ามีตังค์หนูก็จะให้เขาอะ
สู้ๆนะครับ นางงามครับ
ค่ะ
เขาเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆครับโหสู้มากสู้มาขนาดนี้แล้วไม่รู้จะบอกว่าไม่สู้ยังไงสู้มาตั้งเกือบ30 ปี
สู้มาตลอดค่ะ
ผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉัน
เจอกับนางงามสู้ชีวิตแบบสุดๆถ้ามีอะไรให้นางงามทำมากกว่านี้นางงามก็คงทำไปแล้ว
ทำค่ะทำ
แทบจะทำทุกอย่างหมดแล้ว
ค่ะ
เท่าที่เวลาของนางงามมีและทำได้เพราะไหนต้องดูแลหลานอีกรู้ว่าเหนื่อยแต่นางงามก็สู้เป็นกำลังใจให้นางงามแล้วก็ลูกสาวคนเล็กของนางงามน้องเจลให้น้องเจลหายเหนื่อยในเร็ววันแล้วก็เป็นกำลังใจให้มากๆเลยสำหรับครอบครัวของนางงามนะครับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานรายการขอเพียงให้เขียนมา The Mailbox ขอเป็นกำลังใจให้มอบเงินส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆให้เป็นเงินจำนวน 10,000 บาทนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เงิน 10,000 บาทที่รายการมอบให้เนี่ยอย่างแรกเลยจะเอาไปทำอะไรครับ
เดือนนี้หนูมาจ่ายค่าเช่าบ้านเขาก่อนแบ่งให้เจลมานิดนึงแบ่งให้เจลใช้มานิดนึงเดี๋ยวเจลเขาเดี๋ยวไม่มีเงินไปทำงาน
ไม่ไหวเนอะ
ค่ะ
เงินเดือน 10,000 กว่าบาทให้แม่มา 10,000 แล้วอะแล้วก็เก็บไว้เป็นทุนเป็นนู่นเป็นนี่ไปเผื่อที่จะต้องทำมาหากินต่อไปสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับนางงามครับสำหรับใครนะครับที่อยากเป็นกำลังใจให้กับนางงามแล้วก็ครอบครัวนางงามนะฮะสามารถส่งมาได้นะครับที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ครับนางงามทำทุกอย่างแล้วครับทุกอย่างเท่าที่คนเรามีเวลา1วัน24ชั่วโมงจะทำได้ภาระเยอะมากครับไหนจะค่าเช่าบ้านหนี้สินก็ต้องมี เหนื่อยมากๆครับภาระหนักอึ้งเป็นกำลังใจให้กับน้างามด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ทำให้เราเดินทางมาเจอกับนักสู้ชีวิตนะครับอย่างป้างามนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะ CP และ CP Retailing ที่ทำให้ผมและทีมงานเดินทางมาเจอกับป้างามครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวนะฮะสำหรับคนสู้ชีวิตแบบนี้สามารถเขียนมาบอกทางรายการของเราได้นะครับขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120นะครับหรือว่าเขียนมาทาง inbox รายการได้ครับผมที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อย่าลืมนะฮะชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เขียนมาด้วยครับแล้วก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับนักสู้เพื่อลูกคือแม่เพราะทุกอย่างของแม่คือลูกขอเพียงแค่คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับและเดี๋ยวกลับมาเจอกับรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทาง Nation TV ช่อง 22 ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับไปไหนมาไหนอย่าเพิ่งประมาทครับใส่แมสออกไปข้างนอกเพื่อตัวคุณและคนที่คุณรักนะครับวันนี้ผมน้องงามต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
หนูรู้ว่าหนูผิด ที่ทำให้แม่ ต้องมาแบกรับภาระเรื่องลูกของหนู หนูสัญญาว่าต่อไปนี้ หนูจะไม่หนีออกจากบ้านไปไหน และจะช่วยแม่ดูแลลูกของหนู หนูขอบคุณรายการมากๆ ที่มาช่วยเหลือ ครอบครัวของหนู หนูรักแม่ค่ะ เจน จิราพร ภูศรีดิน
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ